ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร ที่วัดแสนหลวงอำเภอสารภีนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นำความภาคภูมิใจมาสู่ลูกหลานชาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพราะพญาแสนหลวงนั้นคือ1ใน10ผู้ซึ่งร่วมกู้ชาติกับสมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นพระญาติและพระวงศ์ของพระยากวิละนะคะ พระองค์มีความเก่งกล้าในเรื่องของดาบมากนะคะ พระองค์นี่แหละค่ะ เป็นหนึ่งในกองกำลังและสภาพกำลังสำคัญ ที่จะช่วยพระเจ้าตากสินในการผลักดันพม่าออกจากประเทศสยามทำให้มีนครนพบุรีศรีนครพิงค์หรือจังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แหละค่ะ ขุนแสนหลวงคือหนึ่งในนักรบผู้กล้าที่รวบรวมลูกหลานแม่น้ำสางคำผนึกกำลังต่อต้านพม่า ขุนแสนหลวงได้ทำการรบกับพม่าโดยแบ่งกำลังทั้งทางบกทางน้ำเพื่อบุกตีพม่าพร้อมๆกันจนทำให้พม่าเกิดความพะวักพะวนในการรบและในที่สุดขุนแสนหลวงก็ได้ชัยชนะเหนือลุ่มน้ำสางคำและเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้ลูกหลานชาวแม่น้ำสางคำได้ภาคภูมิใจในวีรกรรมอันเก่งกล้าสามารถของท่านจึงได้สร้างรูปจำลองเพื่อสักการะไว้ณวัดแสนหลวง
ในฐานะที่เป็นศรัทธาวัดแสนหลวงอยู่กับเจ้าพ่อแสนหลวงมาตั้งแต่เล็กๆนะจำความได้พ่อแม่ก็สั่งสอนให้มาไหว้เจ้าพ่อแสนหลวงเพราะว่าเป็นเปรียบเสมือนที่เคารพเวลามี ความทุกข์ใจหรือว่ามีปัญหาใดๆก็จะมาหาเจ้าพ่อแสนหลวงเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเราค่ะ
เจ้าพ่อแสนหลวงท่านมีชื่อเสียงเพราะท่านได้กอบกู้ ช่วยกันต่อสู้กับพม่าจนได้รับชัยชนะแล้วเป็นสิ่งที่คนในประเทศไทยได้ชื่นชมได้นึกถึงบุญคุณอันใหญ่หลวงที่ท่านได้กอบกู้เอกราชของชาติไทยเจ้า
สำหรับเจ้าพ่อขุนแสนหลวงเนี่ยนะคะ ปัจจุบันท่านยังเป็นที่พึ่งพาทางใจให้กับชาวบ้านแถวนี้นะคะเขาบอกว่าใครที่บนนะคะอยากสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องขายที่หรือว่าเรื่องตำแหน่งนะคะ ลูกหลานก็มาพึ่งท่านตลอดค่ะและท่านผู้ชมนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะมารำลึกและกตัญญูนะคะ แสดงความเคารพศรัทธา แล้วก็เป็นการเทิดทูนบูชา และเป็นการเผยแพร่เกียรติยศ และก็พระคุณของผู้ที่เป็นพระเชื้อพระวงศ์ของพญากาวิละนะคะว่าในอดีตนั้นเคยร่วมกันกอบกู้เอกราชร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ